เสียงที่ดีคือเสียงที่ออกจากปากตัวเราเอง หน้าที่ดีคือหน้าของเรา นี่คือการสร้างตัวตนและสร้างคอนเทนต์ให้กับบ้านของตัวเอง ยายโรสจะมาขยายความคำว่าสร้างตัวตนให้กับตัวเอง เหมือนที่ยายโรสกำลังพูด เหมือนที่ใครที่เปิดเข้ามาบ้านยายโรสปุ๊บ เอกลักษณ์ของยายโรสจะเป็นแบบนี้นะคะ และวันนี้ยายโรสจะพาทุกคนนะคะไปดูนะคะตัวตนของยายโรสในการถ่ายทำคลิปสินค้าเวลาพูดจะไม่มีตกเลยนะคะ เพราะเกิดจากอะไร เกิดจากการฝึกฝนเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้พูดชัดถ้อยชัดคำนะคะ และสร้างตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์ของยายโรสแบบนี้ค่ะทุกๆคน เดี๋ยวยายโรสจะตัดต่อคลิปนะคะ เป็นคลิปสินค้ารวมกันสักสามคลิปมาให้เพื่อนๆดู เราไปชมกันเลยนะคะ ว่าตัวตนยายโรสเป็นยังไงบ้าง เอากันให้ทันค่ะ เสื้อในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าใส่สวยมากจริงๆ เสื้อในรุ่นนี้นะคะ รุ่นแฟนหึง เสื้อในรุ่นนี้นะคะ แก้ปัญหาไข่ดาว เสื้อในรุ่นนี้นะคะ ราคาไม่ถึงร้อยค่ะ เสื้อในรุ่นนี้นะคะ ใครใส่ก็สวยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีแบบนี้เลยค่ะ และมาดูที่เยโรสใส่นะคะ ว่าใส่สวยแค่ไหนนะคะ ใครนะคะที่กำลังลังเลเยโรสแนะนำเลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ราคาของเขาไม่ถึงร้อยค่ะ และที่สำคัญส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ มีไซส์ให้เลือกมากมายนะคะ ใครใส่ก็สวยเสื้อในรุ่นนี้ ใส่เสื้อตัวไหนก็สวยค่ะ จึ้งแบบนี้เลยค่ะ ตุ้มแบบนี้เลยค่ะ แก้ปัญหาไข่ดาวให้กับสาวๆนะคะ รุ่นนี้จะเป็นลูกไม้ที่นิ่มมากๆเลยนะคะ และตรงนี้เขาจะมีนะคะ มีชั้นแบบนี้แล้วมีฟองน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะดูนะคะ ว่าใส่สวยจริงแค่ไหนนะคะ และนะคะวันนี้ร้านเขาจัดโปรส่งฟรีด้วยนะ รีบเลยนะคะ ก่อนที่โปรส่งฟรีเขาจะหมดนะคะ คูปองส่งฟรีมีไม่กี่ใบนะ และที่สำคัญราคาไม่ถึงร้อยด้วยนะ พิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเลยค่ะ เอารีบเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะหมดโปร
หลักสิบแต่คุ้มเกินราคาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ น้ำยาซักผ้านะคะ สูตรเข้มข้นหอมติดทนนานนะคะ ต้านแบคทีเรีย และที่สำคัญนะคะ แกลลอนหนึ่งนะคะ จุกจุกนะคะ ถึง ห้าพัน มิลลิลิตร หรือ ห้า กิโลเลยทีเดียว วันนี้ทางร้านเขาจัดโปรอีกแล้วค่ะ ตุนได้ให้ตุนนะคะ เพราะว่าได้ไปถึง หนึ่งหมื่น มิลลิลิตร เลยทีเดียว หนึ่ง แกลลอนแถมอีก หนึ่ง แกลลอนนะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิลิตร นะคะ และที่สำคัญนะคะ ปกติ สอง แกลลอนนี้นะคะ สามร้อย กว่าๆสี่ร้อย เลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิลิตร ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ราคาแค่นะคะ ร้อยกว่าๆแค่นั้นเองนะคะ ใครตุนได้ให้ตุนนะคะ เพราะว่าของมันต้องมีค่ะ วันนี้เยโรจะพาไปซักผ้านะคะ ไม่ว่าเราจะซักมือหรือซักเครื่องนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แค่ฝาเดียว ต้องบอกว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ และรุ่นประหยัดนะคะ น้ำยาซื้อ อ่า น้ำยาปรับผ้านุ่มให้กับเราเราได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเพราะของเขานะคะ ผสมหัวน้ำหอมค่ะ หอมมากแม้กระทั่งเวลาซักค่ะ และคุ้มด้วยหอมด้วยนะคะ ประหยัดเงินด้วยค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะพิกัดตะกร้าสีเหลืองเลยค่ะ ก่อนที่ทางร้านเขานะคะจะหมดโปรนะ เขามีโปรส่งฟรีด้วยนะ แต่ต้องรีบหน่อยนึงนะคูปองส่งฟรีมีไม่กี่ใบเองนะคะ รีบเลยจ้า
ของมันต้องมีไม่มีคือพลาด กระดาษทิชชู่เจ้าหญิงเขาจัดโปรโปรยกลัง ห้าสิบห่อ เกรดเช็ดหน้านะคะ ได้ไปจุกๆแบบนี้เลย สิบ หิ้วแต่ละหิ้วจะมีอยู่ ห้าห่อนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกห่อหนึ่งนะแค่แค่สามบาทกว่าๆแค่นั้นเอง วันนี้เขามีโปรส่งฟรีด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคูปองส่งฟรีมีไม่กี่ใบนะคะแม่แม่จ๋า วันนี้ต้องบอกว่าคุ้มกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว รีบจิ้มรีบกดก่อนที่คูปองส่งฟรีเขาจะหมดนะคะ ได้ไปจุกๆแบบนี้เลยค่ะ ใครจะเอานะคะ ห้าสิบห่อหรือหนึ่งร้อยห่อจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวยายรสจะใส่ตะกร้าไว้ให้นะคะ คุ้มกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วจ้า รีบเลยค่ะพิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะหมดโปร
เป็นยังไงบ้างคะ มีใครนะคะ ฟังจบถึงสามคลิปบ้างคะ มีใครฟังถึงตรงตรงนี้บ้างไหมคะ อันนี้ก็ปาเข้าไปสี่นาทีห้านาทีแล้วค่ะ ยายโรสอยากจะบอกว่านะคะ การที่เรานะคะ เอ่อ พูดได้คล่องนะคะ การที่เราฝึกพูดเรียนรู้เพิ่มนะคะ การที่เราเป็นครีเอเตอร์สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญกับเพื่อนๆค่ะ อย่างที่ยายโรสบอกประจำสร้างคอนเทนต์และสร้างตัวตนให้กับตัวเองบ้านของเราช่องของเราไม่ว่าเราจะทำงานช่องไหนบ้านไหนนะคะ ความคล่องของเรานะคะ ความรู้ของเรามันจะติดตัวเราไปตลอดค่ะ และยินยายโรสเองยินดีที่จะแบ่งปันนะคะ การสร้างรายได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ใครอยากรู้อะไรหรือไม่รู้อะไรก็จะไปหามาให้ค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับยายโรสเหมือนเดิมนะคะ ฝากแชร์ไปบอกเพื่อนๆคนที่ยังไม่รู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ มีอะไรจะมาแบ่งปันค่ะ อย่าลืมสร้างตัวตนและเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า